คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ BETFLIXONE กันนะคะ มากับเกมวัวแห่งโชคลาภ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
โอเคทุกคนก่อนอื่นเราก็มาเลือก bet กันก่อนเลยเนาะ เออจัดไปเลยดีกว่า มาดูกันนะคะว่าวันนี้วัวทองจะโผล่มาหรือเปล่า โอ้ยังไงเอ่ยวัวทองกระโดดมาดีโอ้โห พูดถึงก็มาเลยว่ะ ขอดอกนี้ดิ ขอดอกนี้ดิโอ้ยตัวแพง โอ้ตัวแพงไม่เข้าว่ะ โอ้น่าเสียดาย ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เอา โอ้โห ไม่เอาอันนี้ ไปต่อ ขออันตัวแพงๆอืมอันนี้แหละ อันนี้แหละ ขออันนี้แหละ โอ้ยโดนหรือเปล่า โอ้โหไม่มาเลยว่ะ แหมที่ตัวแพงเนี่ยแจกยากจังนะ ที่อันที่ถูกๆนี่โอ้โห มาอย่างไว ไปต่อ โอ้โห ลุ้นใจจะขาดค่ะทุกคน ยังไงดอกนี้ ดอกนี้ เอาอันนี้ก็ได้ เอาอันนี้ก็ได้วะ เออ คูณสิบไปดิ คูณสิบไปดิ อืม รางวัลก้อนโตมาเลยว่ะ เออ สวยๆ ปังๆ ไปเลยจ้า โอ้โห เปิดมาก็ปังไปเลยนะ มารางวัล super mega โอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไปต่อดิ ไปต่อดิ รออะไรอ่ะ ปรับ bet ก่อน ขอปรับ bet ก่อน เออ ลุยกันต่อ ยังไงเอ่ย วัวทองมาอีกหรือเปล่า กระโดดดิ กระโดดดิ โอ้โห สวย โอ้ย ปรับ bet ก็ได้อีกรอบ เอาเรื่องเกิน เอาเรื่องเกิน โอ้ย ไม่เอาส้มเด้อ ไม่อยากได้ส้ม ไปต่อ ไปต่อ ยังไง อันนี้ก็ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา เออ ยังไง ขอ ขออีกรอบ ขออีกรอบ โอ้ย ไม่เอาส้ม หรือว่าเราจะได้ส้ม โดนเต็มๆ ไม่เป็นไร ได้ส้มก็ดี ไม่เป็นไร ตั้งคูณสิบเนาะ เออ รางวัลก้อนโตดิ โอ้ ได้ส้มก็ไม่เป็นไรครับทุกคน ได้คูณสิบมาก็โคตร โคตรสุดยอดแล้วอะเออ รางวัลเมกามา โอ้ไหลรัวไหลรัว โอ้ รอบนี้คือปังไม่ไหวอะทุกคน เออ วัวทองแจกหนักจัดเต็มมากอะเออ ปังไม่ไหวเลยอะพอดีกว่าเนาะทุกคน วันนี้คือคุ้มไม่ไหว เออ ไปกันดีกว่าเนาะสำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ก็อย่าลืม BETFLIXONE กันนะคะ ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้เจด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย